สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secretroom นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับ มันจะเป็น สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำเพื่อคนที่คุณรัก แล้วก็เพื่อตัวคุณเองด้วยก่อนปีใหม่นี้นะฮะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้สาวๆเนี่ยได้แสดงความรักแสดงออกถึงความรู้สึกกับคนที่คุณรัก ยิ่งถ้าใครแบบว่าคบกันมานานแล้วไม่ค่อยได้บอก ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยแสดงออกอะไรรักนะ แต่ไม่แสดงออกไอ้ประเภทอย่างเงี้ยนะฮะ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงนะฮะ มันจะได้มีโมเมนต์ที่มันแบบชื่นใจนะฮะ ดื่มด่ำถึงความรักความรู้สึกที่เรามีร่วมกันก่อนที่จะถึงวันปีใหม่นะฮะ วันนี้ผมเลยมาในหัวข้อที่ชื่อว่าบอกรักตอนไหนได้อารมณ์มากที่สุดนะฮะ อันนี้นะครับหมายถึงได้อารมณ์รักนะครับ อย่าเพิ่งคิดลึกไปถึงอารมณ์สยิมกีดุยๆอย่างอื่นนะฮะ วันนี้เน้นเรื่องความรักอย่างเดียวเลยนะฮะ จากที่ผม หยิบยกมาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง แล้วก็ที่ผมเรียนรู้มาจาก หลายๆอย่างนะฮะ ที่ผมศึกษามาทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมดด้วยกันเจ็ดข้อนะฮะ เจ็ดข้อเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดข้อที่สมมุติเวลาคุณพูดคำว่ารักออกไปเนี่ยให้เขาได้ฟังให้เขาได้ยินเนี่ยมันจะทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกดีในแต่ละวาระแต่ละช่วงอารมณ์นั้นๆนะครับ มาดูก่อนเลย อันแรกเลย อันแรกนี่คือมาตรฐานเลย ผมคิดว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมนี้ด้วยกันเนี่ยนะครับ เราควรจะพูดคำคำนี้มันจะเป็นจังหวะที่ดี สาวๆหลายคนมาปรึกษาผมว่าเออเขินอายไม่กล้าบอกรักไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกเลยนะอย่างเนี่ยข้อแรกคือให้บอกรักตอนที่คุณกำลังร่วมรักกันนะฮะมันจะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ยิ่งเวลาสมมุติผู้หญิงเนี่ยกำลังอินนะฮะกำลังอินอยู่กำลังใกล้จะถึงจุดสุดยอด และกำลังฟินกำลังรู้สึกดีแบบ แล้วคุณพูดออกมาในขณะที่ผู้ชายรู้สึกว่าคุณลืมตัวนะฮะเขาจะทัชนะฮะทัชแปลว่าสัมผัสนะฮะเขาจะสัมผัสได้ถึงคำคำนั้นได้อย่างลึกซึ้งนะฮะอย่างสมมุติกำลังปฏิบัติกิจกรรมมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยนะครับแล้วมันไปถึงระดับที่ใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วหรือขณะที่กำลังเสียวมากๆทั้งคู่แล้วเนี่ยแล้วเหมือนคุณขณะที่คุณกำลังหลับตาเคลิบเคลิ้มหรือร้องครางหรืออะไรก็ตามแล้วคุณหลุดพูดออกมาว่า รัก นะหรือตามด้วยชื่อของเขาอย่างสมมติเขาชื่อพี่ต้น รักพี่ต้นนะคะหรืออะไรรักคุณนะคะรักตัวเองจังเลยรักเธอจังเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้คนที่ได้ยินน่ะ รู้สึกว่าคุณพูดจริงๆนะฮะ จริงๆแล้วคุณก็พูดจริงๆนั่นแหละแต่เวลาที่คุณอยู่ในมิติที่แบบว่า หลุดออกไปจากการควบคุมตัวเองได้เนี่ยแล้วคุณพูดคำว่ารักออกไปเนี่ยนะฮะมันเหมือนมันพูดออกมาจากจิตจิตจิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับแล้วคนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกอินเขาจะรู้สึกแบบมันชื่นใจผมเหมือนกันสมมุติถ้าผมกำลัง make love อยู่กับใครนะฮะแล้วคู่ของผมเนี่ยนะครับสาวๆของผมบางคนเนี่ยนะฮะสมมุติกำลัง make love อยู่แล้วเขากำลังลืมตัวดื่มด่ำพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วเขาพูดออกมาว่า รักพี่วิคจังเลยรักพี่วิคนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมฟินมากผมจะรู้สึกว่าโอ้โหมันชื่นใจมันแบบมันมีกำลังใจมันดื่มด่ำเหลือเกินมันสุดยอดเหลือเกินนะฮะลองดูนะครับถ้าผู้หญิงคนไหนปากแข็งเนี่ยใช้จังหวะเนี้ยในการที่เราจะบอกรักหรือพูดคำว่ารักออกไปได้มันจะทำให้คนฟังรู้สึกดีมากๆรู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆเลยนะครับมาถึงข้อที่สองอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันมันเป็น moment ที่มันน่ารักน่ารักเหมือนพวกหนัง romantic comedy นะฮะ บอกในตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเผลอนะฮะข้อสองนี่คือผมแนะนำให้บอกที่ตอนเขากำลังเผลออย่างสมมติกำลังทำอะไรกันอยู่กิจวัตรประจำวันซึ่งแบบทั้งคู่ต่างอารมณ์ดีๆอยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณเดินเข้าไปกระซิบข้างหูเขาว่า รักนะอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันชื่นใจคือคือคนเรามันนึกไม่ถึงไงอย่างเช่นช่วงเวลายิ่งถ้าเป็นอะไรที่เขากำลังทำอะไรให้คุณสมมุติว่าคุณขอให้เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เช่นเก็บผ้าให้พับผ้าให้หรือให้เขาจัดของให้ล้างจานให้หรือให้เขาล้างรถให้หรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นกิจกิจวัตรหน้าที่ที่คุณมอบหมายให้เขาทำอ่ะแล้วเสร็จแล้วคุณเดินเข้าไปแล้วไปกระซิบข้างหูว่ารักนะขอบคุณนะอย่างเงี้ยคนฟังมันชื่นใจมันมีกำลังใจหรือกำลังเล่นกันอยู่เถียงเถียงกันอยู่คุยเรื่องทีวีคุยเรื่องข่าวในโทรทัศน์อะไรเงี้ยแล้วอยู่คุณไปนั่งซบไหล่เขานั่งดูทีวีอยู่แล้วคุณไปนั่งซบไหล่เขาแล้วคุณก็บอกว่ารักตัวเองนะอย่างเงี้ยคนฟังมันว่าเฮ้ยมันเป็น moment ที่นึกไม่ถึงนะฮะแล้วมันฟังแล้วชื่นใจเวลาขับรถเหมือนกันผู้ชายขับรถอยู่หรือคุณขับรถอยู่แล้วเอามือเอื้อมมือไปกุมมือกันไว้แล้วก็ขับรถอยู่นั่นแหละอาจจะไม่ต้องหันไปมองหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าพูดขึ้นมาลอยๆว่าเฮ้ยเขารักตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นมันเป็น moment ที่ไม่คาดฝันมันเป็นในอาการที่ต่างฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งกำลังเผลออยู่แล้วคุณไปบอกรักเขาใน moment ที่กำลังเผลอเนี่ยมันทำให้คนนั้นนะรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ๆมาบอกรักคิดอะไรอยู่มีอะไรหรือเปล่าแล้วมันมันเป็นมันเป็นความสงสัยก็จริงแต่มันเป็นความรู้สึกดีครับที่ว่าเราได้ยินคนที่เรารักหรือแฟนของเราบอกรักเราในช่วงเวลาที่เราไม่คิดไม่ถึงว่าเขาจะบอกนะฮะสาวๆลองไปหาจังหวะดูว่าช่วงไหนที่บางทีเล่นอะไรกันอยู่เพลินๆหรือคุยกันอยู่เพลินๆหรือผู้ชายนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอยู่แล้วคุณเดินเดินมาข้างหลังอย่างสมมติเขานั่งอยู่โซฟาเงี้ยเล่นเกมอยู่เงี้ยนะฮะคุณเดินมาข้างหลังแล้วมากระซิบหูว่ารักตัวเองนะอย่างเงี้ยคนฟังก็เฮ้ย <laughs> อยู่ๆเดินมาบอกรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเซอร์ไพรส์แล้วมันก็ชื่นใจมันน่ารักดีฮะเป็น moment น่ารักน่ารักนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ ให้คุณบอกรักกับเขาตอนที่คุณดีใจ มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำให้เช่นวันเกิดหรือเนี่ยอย่างเงี้ยช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะถึงเนี่ยเขาให้ของขวัญมาเขาพาคุณไปทานอาหารเขาซื้อกระเป๋าให้เขาพาคุณไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยคุณบอกรักเขาไปเลยนะฮะอย่างสมมติเขาให้ของขวัญมาเสร็จคุณเปิดมาแล้วคุณหูชอบมากเลยเข้าไปกอดคอเขาไว้หอมแก้มทีนึงแล้วก็แบบ รักตัวเองนะรักพี่นะคะหรืออะไรเงี้ยคนฟังมันจะชื่นใจแล้วมันจะอยากให้อีกนะฮะจะรู้สึกว่าเออการให้ครั้งนี้มันช่างคุ้มค่าเหลือเกินได้ยินคำว่ารักจากแฟนของเราด้วยนะฮะมันจะเกิดความรู้สึกน่ารักเป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักนะครับหรือไม่อย่างที่ผมบอกอ่ะพอเขาทำอะไรให้คุณแล้วคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่เขาทำให้เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรงานบ้านงานเรือนหรือเป็นการซื้อของให้ช่วยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณขอบคุณเขาด้วยคำว่ารักบอกรักกับเขาเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนฟังเนี่ยมีกำลังใจแล้วอยากจะทำอะไรให้คุณเยอะๆมากๆให้มากกว่าเดิมเพราะว่าเขารู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันได้รับความอ่าได้รับความรักจากคุณตอบกลับมานะฮะมันจะชื่นใจทั้งสองฝ่ายไม่เชื่อลองดูนะฮะอ่ะมาถึงข้อที่สี่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของผู้ชายเหมือนกันอย่างตัวผมอย่างเงี้ยเวลาผมมีปัญหาเงี้ยแล้วสมมุติผมไปเล่าให้แฟนผมฟังเนี่ยไปปรับทุกข์ทะเลาะกับที่ทำงานทะเลาะกับเพื่อนมีเรื่องเครียดในเรื่องการลงทุนในเรื่องธุรกิจแล้วแบบมันไม่มีทางออกนะฮะบางทีผู้ชายบางคนเขาก็ชอบที่จะปรึกษากับแฟนหรือภรรยานะครับถ้าสมมุติแฟนผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ที่รับฟังเรื่องราวความทุกข์ของเขาได้แล้วก็ ฟังนิ่งๆหรือบางคนฟังแล้วให้คำปรึกษาในจังหวะที่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกดีแล้วยิ่งถ้าสมมติเราเรากำลังเครียดเรากำลังเศร้าอยู่แล้วเรามาปรึกษากับคุณอย่างเงี้ยนะครับผู้เราหมายถึงผู้ชายนะฮะมาปรึกษากับคุณถึงความเครียดของเราหรือเราเอาความทุกข์ของเรามาพึ่งไว้กับคุณเนี่ยแล้วพอคุณให้คำปรึกษาหรือรับฟังเราเสร็จเนี่ยแล้วคุณบอกว่าแล้วคุณมาบีบมือนะฮะแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะรักตัวเองนะอยู่เคียงข้างเสมอนะเป็นกำลังใจให้นะไม่ทิ้งไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นคำที่เอ่อเรารู้สึกชื่นใจมากเวลาผู้ชายฟังแล้วมันจะรู้สึกดีอย่างผมอย่างเงี้ยเวลาผมเสียใจบางทีผมเครียดเรื่องอะไรก็ตามแล้ว สำหรับแฟนผมบางคนที่ผมสามารถ ระบายหรือเล่าเรื่องราวความทุกข์ของผมให้เขาฟังได้แล้วแล้วเขานั่งคอยเป็นกำลังใจแล้วบีบมือให้ผมตลอดบีบมือของผมไว้ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันดีนะฮะมันมันรู้สึกถึงความรักจากคนคนหนึ่งที่ อยู่ข้างๆเราเสมอเนี่ยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าสมมุตินั่งบีบมือกันไปแล้วพอพูดจบ ระบายทุกอย่างออกไปหมดแล้วแล้วได้รับคำพูดกลับมาว่ารักนะอยู่อยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหนนะโหมันชื่นใจจริงมันซึ้งนี่ขนาดพูดเสียงผมยังจะเริ่มสั่นเลยเนี่ยจะร้องไห้แล้วคือมันนึกถึงโมเมนต์นั้นแล้วมันมันคือความสุขนะฮะมันคือความไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะทุกคนต้องการกำลังใจเวลามีทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความทุกข์มากๆเนี่ยนะครับแล้วเราบอกเขาว่าเรารักเขาเราอยู่ข้างๆเขามันจะทำให้อีกคนหนึ่งชื่นใจมากแล้วก็มีความสุขมากจริงๆนะครับอ่ะมาถึงข้อห้าเป็นอีก โมเมนต์หนึ่งหรือช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันที่ผมอยากให้คุณบอกรักเขานั่นก็คือเวลาที่คุณจะแยกจากกันอย่างเช่นคนใดคนหนึ่งต้องไปทำงานต่างจังหวัดนานๆหรือไปเที่ยวต่างประเทศนานๆหรือมีภารกิจที่คุณจะต้องแยกจากกันไปหรือแม้แต่แยกจากกันไปทำงานตอนเช้าก็แล้วแต่นะฮะช่วงเวลาก่อนจะจากเนี่ยแล้วถ้าคุณบอกเขาว่ารักเนี่ยมันรู้สึกดีมันมีกำลังใจและมันเหมือนมีมีคนเติมน้ำมันให้แล้วที่จะต่อสู้ต่อไปในวันนี้หรือในอีกสามอาทิตย์ที่จะไม่ได้เจอกันเนี่ยอย่างน้อยๆแฟนเราก็บอกแล้วว่าเฮ้ยรักนะดูแลตัวเองดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นกำลังใจแล้วมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอ่ะ มีมีภูมิต้านทานและมีภูมิคุ้มกันและห่างกันไปก็ยังไงก็มีคำว่ารักนี่คือสลักอยู่ในใจแล้วนะฮะมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักซึ่งสาวๆควรจะทำนะครับอ่ะมาถึงข้อหกแล้วนะครับเป็นการบอกรักที่เวลาที่คุณทำผิดนะฮะเวลาที่คุณทำผิดเวลาที่เขาโกรธคุณเขางอนคุณอะไรเงี้ยหลังจากคุณขอโทษอย่างจริงใจอธิบายให้เขาฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยตบท้ายด้วยคำบอกว่ารักนะขอโทษนะต่อไปจะไม่ทำอีกบอกรักในเวลาที่เรารู้สึกผิดหรือเราทำในสิ่งที่ผิดมาแล้วเราขอโทษเขาเสร็จแล้วเราบอกรักตลบตบท้ายเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งใจอ่อนขึ้นนะครับอันนี้ลองใช้ดูนะครับอ่ะข้อสุดท้ายอันนี้ผมชอบมากๆเลยเป็นการบอกรักในช่วงเวลาที่แบบว่าเออพอฟังแล้วมันทำให้เราหลับฝันดีนั่นก็คือเวลาก่อนนอนนะครับ มีมีแฟนผมอยู่คนหนึ่งคือเขาจะต้องบอกรักผมก่อนนอนทุกครั้งแล้วผมชอบมากบางทีผมรู้สึกเหมือนผมหลับไปแล้วอะแต่ได้ยินคนมากระซิบข้างหูว่ารักนะฝันดีนะวิมันมันทำให้เราฝันดีจริงๆนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบเออมันมันมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วมันรู้สึกดีอะฮะต่อให้เรายังไม่หลับหรือหลับไปแล้วหรือกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยแล้วการที่มีคนที่เรารักมากระซิบอยู่ตรงหูว่ารักนะฝันดีนะเฮ้ยมันสุดยอดมันเป็นอารมณ์ที่แบบเออคืนนั้นนอนหลับฝันดีตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นแล้วถ้ายิ่งตื่นเช้ามาแล้วพอหันมามองหน้ากันแล้วแบบอรุณสวัสดิ์ Good morning แบบรักตัวเองนะหรืออะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกน่ารักไปอีกนะฮะการบอกรักเนี่ยมันถ้าเราบอกจากใจจริงอะเราบอกมาจากหัวใจเราอะมันไม่ได้เป็นการเสแสร้งหรือโกหกอะบอกบ่อยหรือบอกอะไรมันก็มีค่าเสมอฮะบางคนบอกว่าอุ้ยบอกรักบ่อยๆมันก็ไม่มีค่าแต่จริงๆแล้วอะ คุณค่าของคำว่ารักอะมันอยู่ในตัวมันเองมันอยู่ในความรู้สึกมันอยู่ในการที่เราแสดงออกมานะครับเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เขินอายอย่ามัวแต่เก็บมันไว้ในใจนะครับถ้าเรามีโอกาสมีจังหวะเวลาดีๆที่เราสามารถบอกรักให้คนที่เรารักรับรู้ได้จงบอกไปเถอะครับแล้วมันจะเกิดความสุขขึ้นในชีวิตคู่ของคุณนะครับอ่ะวันนี้นะฮะผมมาพูดเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยเพราะผมอยากจะเอาคอร์สออนไลน์อันใหม่ของผมมาแนะนำให้สาวๆได้รู้จักด้วยชื่อคอร์สว่า On Advance นะฮะเป็นคอร์สที่ผมจะสอนให้สาวๆเนี่ยรู้จักในสิ่งเหล่านี้เทคนิคในการปรุงแต่งเสน่ห์ของตัวเองให้เป็นที่รักของคนที่คุณรักนะครับใครที่อ้อนไม่เป็นใครที่คิดว่าตัวเองเป็นสาวไม่หวานเป็นคนที่แบบว่าเข้ากับคนยากไม่ค่อยมีเสน่ห์เนี่ยต้องมาเรียนในคอร์สออนไลน์นี้เลยนะครับ On Advance นะครับส่วนรายการ Secretroom นะครับมาเหมือนเดิมเวลาเดิมทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทาง Facebook Club Gig แล้วก็ YouTube Club Gig นะครับใครที่ดูผมอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับจะได้เจอกันทุกเวลาที่ผมมานะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้บทรักต้องการเพิ่มความฮอตความซาบซ่านกับเรื่องบนเตียง Bed Advance เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้นะครับ บรรจุ สิบ บทเรียนที่อัดแน่นด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่จะสอนคุณให้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาใจปฏิบัติ การพัฒนาตัวเองให้เป็นสาวฮอต ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ปากนะฮะทำยังไงที่จะไปกระตุ้นเราน้องเค ให้มันเกิดความเสียวซ่านสยิว มีอารมณ์แล้วแข็งตัวเต็มที่ เทคนิคอยู่บนสำหรับสาวๆที่ต้องการหาจุดสุดยอดของตนเองให้เจอ ใน Bed Advance จะมีเทคนิคท่าอยู่บนมากว่า สิบ ท่านะครับ ให้สาวๆ รู้จักขยับเปลี่ยน position เปลี่ยนท่าทางของตัวเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ยังทำให้ผู้ชายของคุณติดใจหลงไหลในลีลา การหมุนเอวล่อนเอว การบดการกดนะฮะ จริตบนเตียงสองสไตล์สำหรับผู้หญิงนะฮะ ที่ไว้ใช้กับผู้ชายสายรุกกับผู้ชายสายลับ ผู้ชายสองสไตล์นี้จะมีความต้องการการแสดงออกที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเผด็จศึกและมัดใจเขาได้ ผมยังคัดสรรศาสตร์ในการปรนนิบัติที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายมีความสุขติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดต้องกลับมาหาคุณที่บ้านเป็นประจำนะครับ รวมไปถึงเทคนิคการนวดปลุกอารมณ์ อันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ ว่านวดยังไงให้ผู้ชายสยิว จับตรงไหนกดตรงไหนบีบตรงไหนหรือถูไถตรงไหนที่จะให้ผู้ชายเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ในคอร์ส Bed Advance นะครับที่จะทำให้สาวๆเป็นสาวฮอตอย่างครบวงจร เป็นสาวฮอตแบบ perfect ที่ผู้ชายคนไหนก็ตามได้มาเจอคุณจะหลงไหลในฝีมือลีลา และเสน่ห์ของคุณทำให้เขาเกิดความเสน่หาในตัวคุณ แบบที่ว่า ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันครับ